ขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน
จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพาลว้าวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไปมิได้กลัว
แม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้
พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จงเติบใหญ่ยิ่งยวรได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอุตสาห์ทำสมัครเสมียน
แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาถใจ
ลูกก็ดูแลแม่ดูลูก ต่างทำผูกเพียงว่าเมตตาไหม
สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เหลียวหลังยังเห็นแม่แลเขม้น
แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เหลียวเหลียวเลี้ยวลับวับพิญญา ก็เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง
บทอาขยานขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่เม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพาดว้าวุ่นแม่ทูลหัว
จะก้มหน้าไปมิได้กลัว แม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย
จงเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอุตสาทำสมัครเสมียน
แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาถใจ
ลูกก็ดูแลแม่ แม่ดูลูก
ต่างพลันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำร่ำอำลาด้วยอาลัย
แล้วแข็งใจจากนาง ตามมาทางมา เหลียวหลังยังเห็นแม่เขม้น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา
แต่เหลียวเหลียวเหลียวลับ วับวิญญา โอ่บ่าวตา ต่างสะอื้นยืนตะลึง